คำแถลงข่าว ชมรมรักษ์มุกดาหาร โดยร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร ซึ่งเป็นองค์การภาคพลเมืองที่เกิดขึ้นตามเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ โดยมีพันธกิจชัดเจนในการสอดส่องตรวจสอบ และติดตาม ให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเที่ยงธรรมโปร่งใส และเสริมสร้างความมั่นใจแก่สังคมในระบบนิติรัฐ และการปกครองตามกฎหมาย สืบเนื่องจากชมรมได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการภาคเอกชนรายหนึ่งว่ามีบุคคลกลุ่มหนึ่งอ้างตนว่าเป็นผู้แทนที่ได้รับมอบหมายจากประธาน สมาคมที่ประกาศตัวทางสังคมเกี่ยวกับการค้าการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร ได้ติดต่อสั่งซื้อสินค้าประเภทเสื้อผ้ามูลค่าเกือบ หนึ่งแสน บาท โดยไม่ดำเนินการชำระเงิน ตามที่ตกลงไว้และเมื่อผู้เสียหายพยายามติดตามสอบถาม รวมทั้งตรวจสอบไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับพบว่าสมาคมที่ถูกกล่าวอ้างนั้นมิได้มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายแต่อย่างใด จึงไม่มีสิทธิ์และสถานะ ใดที่จะผูกพันกับบุคคลภายนอกได้ ข้อเท็จจริงดังกล่าวทำให้เกิดข้อกังวลสำคัญต่อสังคมว่าบุคคล หรือกลุ่มบุคคลสามารถใช้ช่องว่างทางกฎหมาย หรือการแอบอ้างชื่อองค์กรเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และติดต่อดำเนินกิจกรรมกับประชาชน ผู้สุจริตได้อย่างไร และในเมื่อความเสียหายได้เกิดขึ้นจริงแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งในเชิงกฎหมาย และในเชิงสังคม กรณีนี้ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งระหว่างเอกชนรายใดรายหนึ่ง แต่สะท้อนถึงความบกพร่องในการป้องกัน และกำกับดูแลการอ้างชื่อองค์กรที่มิได้จดทะเบียนถูกต้อง ซึ่งหากปล่อยปละละเลยย่อมกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศอาจทำให้บรรยากาศการลงทุน และการค้าขายถูกสั่นคลอนผู้ประกอบการที่สุจริต ถูกเอาเปรียบและประชาชนทั่วไปขาดหลักประกันความปลอดภัยทางเศรษฐกิจและสังคม ชมรมรักษ์มุกดาหารตระหนักอย่างยิ่งว่าการปล่อยให้มีกลุ่มบุคคลอาศัยช่องโหว่และแอบอ้างชื่อองค์กรโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายถือเป็นภัยเงียบที่บั่นทอนโครงสร้างทางเศรษฐกิจ และศรัทธาของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นชมรมจะดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดรวบรวมข้อเท็จจริง และเผยแพร่ต่อสาธารณชน เพื่อให้สังคมได้รับทราบอย่างโปร่งใส รวมทั้งผลักดันให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามกฎหมายต่อผู้เกี่ยวข้องโดยไม่ยกเว้นผู้ใด ชมรมขอเน้นย้ำว่าการดำเนินกิจการหรือการจัดตั้งองค์กรใดๆ ต้องเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายผ่านการจดทะเบียนและอยู่ภายใต้การกำกับตรวจสอบมิใช่อาศัยเพียงชื่อเสียงหรืออำนาจทางสังคมมาสร้างผลประโยชน์โดยมิชอบการสร้างความเชื่อมั่นในระบบกฎหมาย จึงต้องเริ่มจากการป้องกันการแอบอ้างและการแสดงตัวโดยไม่มีสถานะทางกฎหมายที่แท้จริง ในโอกาสนี้ชมรมรักมุกดาหารขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน ชาวมุกดาหารและสังคมไทย โดยรวมร่วมกันตื่นตัวและมีส่วนร่วมในการสอดส่องเฝ้าระวังหากพบเห็นพฤติการของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่อาจอ้างตนเป็นตัวแทนของสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรใดๆ โดยมิได้มีการจดทะเบียนตามกฎหมายขอให้รีบแจ้งข้อมูลต่อหน่วยงานรัฐ หรือชมรม เพื่อดำเนินการ อย่างทันท่วงทีการมีส่วนร่วมของประชาชนคือกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะไม่เปิดโอกาส ให้มิจฉาชีพ ใช้ความไว้วางใจของสังคมไปในทางมิชอบ ชมรมรักมุกดาหารขอยืนยันหนักแน่นว่า เราจะยืนหยัดปกป้องสิทธิของผู้ประกอบการและประชาชน ผู้สุจริตทุกคนและจะไม่ปล่อยให้ผู้ใดใช้ช่องโหว่ทางกฎหมาย หรืออิทธิพลทางสังคมมาหาผลประโยชน์ เพื่อตนเองความร่วมมือของทุกคนคือพลังที่จะผลักดันให้เกิดสังคมที่ยุติธรรมโปร่งใส และปราศจากการเอารัดเอาเปรียบ ด้วยความเคารพและศรัทธาในพลังของประชาชน ลงชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักมุกดาหาร วันที่ หนึ่ง หนึ่ง กันยายน สองห้าหกแปด